20 บาทครับรอบทำบุญครับ
เดินไปเดินมาเวียนหัวเป็นลม
สวัสดี
ลูก
รอบ
ครับวันนี้
มาแล้วคุณหมอมา
ทำบุญ 20
ผมม
แล้วครับนะคุณ
บาทคืนนี้
าเที่ยว
หมอมาแล้ว
คืนที่ 4 ของงานนะครับ
ครับนะ
งานประ
ถ้าเป็น
คุณหมอ
จำปี
มวยไทยเจ็ดสีนี่ยก
มาแล้ว
วัดทุ่ง
สี่แล้ว
โรง
รี
นะครับ
พยาบาลรักษาสุขภาพ
แต่ยกสี่นี่ต้องเดินหน้า
ครับนะ
นครชัยศรีจังหวัด
ครับหมอก็มาแล้ว
ขับแทงอย่างเดียวนะครับ
นครปฐมนะครับ
ผู้ดีก็มาแล้ว
นะโน้มคอตีเข่าครับ
อยู่ด้านหน้านะครับนะกองบริการ
นะ
สวยงาม
ด้านหน้า
ยกสี่
มากครับ
เลย
แล้วครับ
หลวงพ่อ
ตัดสินแพ้ชนะกันคืนนี้ครับ
นะตอนนี้ไปใส่แมสนิดหนึ่งเออแมสครับนะไม่มีแมสไปขอได้
ตั๊กแตนชลดามาสี่ทุ่มนะครับ
แมสปิดปากครับนะ
จะมาก่อนก็ขึ้นเวทีสี่ทุ่ม
ตอนนี้ เราควรระวังนิดหนึ่งไข้หวัดใหญ่
ต่อจากผมครับเพราะนั้นไม่ต้องรีบ
ตัวนี้ร้ายมากครับนะตัวนี้ร้ายมาก
บัตรสีเหลืองครับทำบุญ 20บาทครับรอบนี้
ไข้หวัดใหญ่ตัวนี้ร้ายมากจริงๆครับนะถ้าเป็นแล้วลำบากนิด
นะกำนันไม่ได้เหมานะครับ
วัดทุ่งรีนะ
หนึ่ง อาการจะมีครับผมเรียกว่าทรมานมากครับนะ
บัตรสีเหลืองครับทำบุญ 20 บาทครับ
ไข้หวัดใหญ่ตัวนี้ระวังนิดหนึ่ง
ทำบุญ 20บาทต้องการบัตรเพิ่มนะครับ
ป้องกันไว้ก่อน ไม่ได้เอาแม็กจากบ้านมาไม่เป็นไรมาขอที่
วักมือโบกยกมือเรียกนะครับถ้าไม่ได้ยินน้องกฐินไม่ได้ยินนะข้างหลังนะเธอตะกินนี่
คุณหมอได้เลยครับคุณหมอได้เลย นะป้องกันไว้นิดหนึ่งเราไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างเราไม่รู้ครับเข้ามากันส่วนคนส่วนมาก
บัตรสีแดงขาดหนึ่งอันนะครับ ท่านใด
ไปขอแม็กได้ครับที่
อายัด บัตรของกองกลางไปนะครับ
เต็นท์รำบริพีด้านหน้าแต่ด้านหน้านะครับนะ
โทษปรับ 4,000 บาทนะครับโทษจำคุก
เอาอย่าลืมนะครับนะไปถ่ายได้นะครับไปถ่ายอุโมงค์ไฟ
4 เดือนนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับ
โอ้โหอุโมงค์ไฟสวยครับวันนี้ปีนี้ทุกปีครับสวย
ครบไหม ถ้าครบนะเดี๋ยวต้องกลับคุณครูนี่แหละ
หน้าหลวงพ่อองค์ปฐมนะ
หมุนวงล้อ
ครู
ครับนะ
การ
ของ
อุโมงค์
กุศล
คุณเอกอังกฤษนะไม่ได้เอกคณิต
ไฟ เย็บฟรีได้
นำโชคนะครับ
ครบนะ
ถ่ายภาพสวยงามครับนะ
วันนี้พบกับ
อ่าเนี่ยกระซิบบอก
เป็นที่ระลึก
ตั๊กแตนชนลดานะครับ
พอไม่กล้าพูดดัง
ในปีนี้
คืนนี้พบกับ
หนูพลาดไปแล้วค่ะ
เราได้มีโอกาสครับนะ
ตั๊กแตน
บัตรสีเหลืองครับทำบุญ
มาปิดทอง
20 บาทครับ
ขอบารมีขอพรหลวงพ่อเดีย
ทำบุญ 20 บาทครับบัตรสีเหลือง
หลวงพ่อเจริญ
วัดทุ่ง
วงล้อการ
เชิญ
รี
กุศลนะครับคืนนี้คืนที่สี่ของงานนะครับ
จะที่แลกกันด้านหน้าจ้ะ แลกกันด้านหน้าครับด้านหน้าจะมีจะให้แลกเราก็ดีใจเข้าปีนี้ถ้าพลาดจากปีนี้ต้องรอปีหน้า
คืนที่สี่ของงาน เหลือไม่กี่ใบเลยครับ เหลือไม่ถึงร้อยใบแล้วครับ ต้องการบัตรเพิ่มนะครับ
อีก
20 บาทเท่านั้นรอบทำบุญนะครับ
365 วันเลย
เงิน 20
งานใหญ่ๆอย่าง
คน
บาท
นี้
กำลัง
ของท่าน
ครับนะ
เดินเข้า
ทำบุญ 10 บาท
อลังการงาน
มานะครับ
นะครับ
สร้าง
คนเยอะ
ลุ้นรางวัลอีก 10 บาทนี่เราแบ่งสรรปันส่วนให้เป็นอย่างดี
ของวัดทุกปีปีนี้ใหญ่จริงๆ ผ่านไปแล้วครับนะสี่วันสี่คืน
นะครับ ขอขอบคุณและขอขอบใจนะครับ
สี่ราตรีครับนะวัน
นะ
เหลือไม่กี่ใบเลยครับทางนี้ครับเหลืออีกสามใบครับใครต้องการบัตรนะครับอีกสามใบครับสามใบสองใบสามใบครับเนี่ยถูกรางวัลแน่นอนครับเนี่ยจะออกสามใบสุดท้ายแหละไม่เชื่อลองดู
นี้จะน้องรองวันสุดท้าย พรุ่งนี้พบกับนะครับนะ เจ้าพ่อครับนะลำวงครับเจ้าพ่อลำวงออสวงนี้ ลำวงชาวบ้านในวันพรุ่งนี้
เจ้าของแผงทิ้งลอตเตอรี่มาอีกแล้วโอ้โหใจถึงจริง
เจอจะรู้จัก ดอกไม้สีชาพระด้านหน้าเด็กรับดอกไม้รับพวงเงินทองทองครับนะ
แล้วถ้าใครหยิบไปทำไง รอบ
คณะกรรมการลูกสาวแม่ปลอดภัยอาหารใจลูก
ออกรางวัลอย่างเป็นทางการ
ทำบุญตามศรัทธาครับตอนนี้
เจ็ดหนึ่งครับ
ดอกไม้แน่นเลยแน่นเลยเชิญจ้ะ
เจ็ดหนึ่งครับ
ดอกไม้แน่นนะครับแน่นเลยตอนนี้โอ้โหนี่ครับนะ
สาวใส่เสื้อลาย เจ็ดศูนย์กับเจ็ดสองรางวัลข้างเคียงนะครับยกด้วยนะครับรางวัลข้างเคียงเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสองนะครับเจ็ดศูนย์ซ้ายมือผม
ศรัทธาสัก หลั่งไหลเข้ามาครับบริเวณลานบุญของวัด ทุ่งนี้ในขณะนี้
เจ็ดสองขวามือ
เอาก่อนจะกลับอย่าลืมนะครับไหว้พระเสร็จแล้ว
ออกบัตรสีแดงครับทำบุญ 20 บาทเช่นเคยครับขอขอบคุณและก็ขอขอบใจทุกคนทุกท่านนะครับ
อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมจ้ะลงน้ำเมตตาที่หนึ่ง โอกาสอย่างนี้ไม่ค่อยมีครับนะลงน้ำเมตตา
ออกบัตรสีแดงครับทำบุญ
ครับนะท่านเจ้าว่าจากวัดทุ่งรี
20 บาทครับ วงล้อการกุศลฝาชีพาโชคงานประจำปีวัดทุ่งรีคืนนี้คืนที่สี่ของงานนะครับไม่ใช่คืนแรกนะครับ
ครับนะหลวงพ่อประหัตของเรานะครับนะ หรือเรียกกันว่าที่รู้จักกันในนามของ อาจารย์แก่นะครับที่ท่านลงน้ำเมตตาให้
ท่านพลาดโอกาสคืนนี้นี่ท่านเหลือคืนพรุ่งนี้คืนเดียวเท่านั้นนะครับ
องค์นี้ไม่ธรรมดานะครับนะมีสายยานบารมี หลายหลายๆองค์ครับนะ
เพราะฉะนั้นมีโอกาสแล้วอย่าให้แคล้วบุญไปค่ำคืนนี้อย่าได้พลาดโอกาสนะครับ
อยู่ในร่างท่าน เป็นสายบารมีของพ่อแก่บรมครูด้วย ใครได้เจอพระโชคดี
แต่ไม่ซื้อไม่หาก็มายืนดูคุณครูโรงเรียนวัดทุ่งรีสวยๆทั้งนั้น
ใครได้เจอพระโชคดีครับนะ